ทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตกันบ้างค่ะ ส่งตรงความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ มอบถุงยังชีพส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่อุทกภัยภาคใต้ค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้มอบหมายให้คุณปราโมทศักดิ์กำจร รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส และคุณสหพลพลปัทภีรองกรรมการผู้จัดการ เป็นผู้แทนบริษัทในการส่งมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ผ่านศูนย์อำนวยการการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์กระทรวงการคลังโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลัง คุณชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.และคุณวสุมดีวศรีนนท์รองเลขาธิการคปภ.ร่วมรับมอบเมืองไทยประกันชีวิตและมูลนิธิเมืองไทยยิ้มมุ่งมั่นให้ความร่วมมือกับภาครัฐ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อน พร้อมยืนเคียงข้างคนไทยในทุกวิกฤต และมุ่งมั่นเดินหน้าสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันและยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเขาช่วยเหลือนะครับพี่น้องในทุกๆภาคส่วนทุกๆภูมิภาคเลยตลอดทุกครั้งเนี่ยอยู่เคียงข้างกับลูกค้าเสมอนะครับ
ค่ะ